สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันตามหัวข้อเลยครับ สิ่งที่คุณต้องเตรียมก่อนที่จะเป็นศิลปิน ก่อนอื่นนะครับ ต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับ เมื่อวานมี พี่สาวนะครับ คนหนึ่งทักเข้ามาคุยกับผมนะครับ ทักเข้ามาสอบถาม นะครับ เรื่องของนี่แหละนะครับ อยากเป็นศิลปิน นะครับ ผมดีใจนะครับ คลิปสั้นๆที่ผมทำลงไป คลิป 2 คลิป 3 คลิปที่ลงไปนะครับ รู้สึกว่าหลายๆคนให้ความสนใจ แล้วก็ดูเหมือนมัน จะมีประโยชน์กับพี่ๆน้องๆนะครับ หลายๆคนก็เห็นมาดูแล้วก็ มีคนทักเข้ามา มีคนแอดเข้ามาหาผมหลายคนเลยนะครับ ดีใจดีใจนะครับ พี่แกบอกผมมาประมาณว่าอยากเป็นศิลปินอยากเป็นนักร้องนะครับ แต่ไม่ทราบว่ามันจะเป็นไปได้ไหม นะครับ ก็คือบอกว่าตัวเองก็พี่แกก็บอกว่าพี่แกไม่ได้หน้าตาดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนสูงเท่านี้ น้ำหนักสัดส่วนประมาณเท่านี้นะครับ แล้วพี่แกก็บอกว่าไม่รู้ว่า เรามีโอกาสที่ทำได้ไหมนะครับ แกบอกว่า อยากเป็นในจุดนี้นะครับ อยากมีชื่อเสียงนะครับ อยากทำงานนะครับ เพื่อเป้าหมายหลักก็คืออยากหาเลี้ยงครอบครัวนะครับ พ่อแม่นะครับ นะครับ ผมก็คุยกับแกเยอะ ผมก็ทำงานต่อสายกลับไปคุยกับแกเลย นะครับ แต่ก็เล่ารวบรัดตัดตอนให้ทุกคนได้ฟังกันประมาณนี้ เหตุการณ์การคุยเมื่อวานนะครับ จึงเป็นไอเดียตั้งต้นนะครับ ในการที่ผมตัดสินใจมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนได้ ดูกัน สิ่งที่เราจะต้องเตรียมนะครับ ก่อนที่เราจะเป็นศิลปิน ก่อนที่จะไปทำความเข้าใจว่าเราจะต้องเตรียมตัวยังไง ขั้นแรกผมอยากให้เราทำความเข้าใจก่อนว่า ศิลปินคืออะไรนะครับ ในความคิดของ พี่อั๋นเองนะครับ ในความเข้าใจของผม ผมคิดว่าคำว่าศิลปินนะครับ ไม่จำเป็นต้องรอให้เรามีชื่อเสียงก่อน แล้วเราถึงจะบอกว่าตัวเองเป็นศิลปิน เราสามารถเป็นได้ ไม่ได้หมายความว่าต้องรอให้เราดัง ให้คนรู้จักเราทั่วประเทศเขาจะเรียกตัวเองว่าศิลปิน ผมว่า สำหรับผมผมมองว่าไม่ใช่ มันอยู่ที่เราเราเริ่มเป็นได้นะครับ เริ่มเป็นยังไง ศิลปินในอุดมคติของผมเลย ผมคิดว่าการที่เรา สร้างสรรค์ผลงานออกแบบคิดและลงมือทำสร้างมันขึ้นมา การที่เราสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่งขึ้นมานะครับ และมันเป็นของของเราไม่เหมือนคนอื่น ไม่เหมือนใคร และมันเป็นชิ้นเดียวในโลกอ่ะ เหมือนกับศิลปินที่เขาเรียกนักวาดภาพ เป็นศิลปินเหมือนกันเขาวาดภาพ มันมีชิ้นเดียว จินตนาการใช้ความคิดใช้ความสร้างสรรค์ในการทำเราจึงเรียกเขาว่าศิลปิน หลังจากที่เรารู้แล้วว่าศิลปินคืออะไร เรามาดูกันว่าก่อนที่เราจะเข้าไปเป็นศิลปินเนี่ย เราจะต้องเตรียมตัวอะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยคำเดียวสั้นๆ ที่สำคัญมากนั่นคือคำว่าความสามารถนะครับทุกคนรู้อยู่แล้ว นะครับ หน้าตาเป็นเรื่องรองลงมา แน่นอนการที่มีหน้าตาที่ดีเรามีโอกาสประสบความสำเร็จง่าย แล้วก็มีโอกาสที่คนจะรู้จักคนจะชอบเยอะ แน่นอนประเทศไทยเราอยู่กันมาอย่างนี้อยู่แล้ว แต่การที่เราหน้าตาไม่ดีธรรมดาธรรมดาไม่มีอะไร ไม่ได้หมายความว่าเราจะประสบความสำเร็จไม่ได้ เพราะสุดท้ายในวงการนี้นะครับ เราก็ยังต้องใช้หูในการฟังเพลง นะครับ ถ้าต่อให้เราจะหล่อจะสวยขนาดไหน แต่ว่า ถ้าไม่มีเสียงปล่อยออกไป มีแต่ภาพไปแล้วก็อาจจะ แบบคนจะฟังเพลงอย่างไรถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องท้อไม่ต้องรู้สึกด้อยไม่ต้องรู้สึกว่า มันเป็นอุปสรรคนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มีหน้าตาอะไรที่ดูดีมากมาย ดูใครดูผมก็ได้อะผมนี่โคตรแบบธรรมดาเลยขี้เหร่ด้วยซ้ำ <laughs> ผมก็ยังสามารถทำเพลงดังได้ อยากให้ดูให้เป็นกำลังใจก็ได้นะครับ พอเรารู้แล้วว่าเราจะต้องมีความสามารถสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจ ผมจะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะครับ แบ่งออกเป็น 3 อย่างเป็น รู้ตัวเองว่าตัวเองอยู่ขั้นที่เท่าไหร่ 2 เมื่อรู้แล้วพัฒนาตัวเองให้ไปอยู่ในขั้นที่พร้อมที่จะเดินไป 3 เมื่อพัฒนาตัวเองไปถึงแล้ว ให้สร้างผลงานออกมานะครับ มาเรามาว่ากันทีละข้อ ข้อที่ 1 รู้ตัวเองหมายความว่า ถ้าเราเปรียบเทียบบันไดของความสามารถเป็น 10 ขั้น เราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่เท่าไหร่ บันไดของความสามารถ ศิลปินคนหนึ่งที่เขาเก่งๆ ถ้าเราเปรียบเทียบเป็นพี่ตูนบอดี้สแลมผมกำลังบอกว่าพี่ตูนยืนอยู่ขั้นที่ 11 อย่างนี้ ขั้นที่ 12 อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน ตอนนี้เราอยู่ขั้นที่เท่าไหร่ ถ้าเราไม่รู้ เราก็จะไม่รู้ว่าเราจะต้องพัฒนาตัวเองยังไง บางคนไม่รู้อะไรเลย ก็จะเกิดการข้ามขั้น ไปผลิตผลงานเลย ทั้งที่ความสามารถเรามันยังไม่ถึงตรงนั้น แล้วมันก็จะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เพราะเราข้าม เพราะเราไม่รู้ เราเลยข้ามไปผลิตตรงนั้น ถามตัวเอง ดูตัวเอง หรือให้คนรอบข้างดูให้ พอเรารู้แล้วว่าโอเค ตอนนี้ความสามารถฉันอยู่ระดับที่เท่านี้ ฉันอาจจะผ่านเวทีประกวด ฉันอาจจะผ่านการคอมเมนต์ ฉันอาจจะผ่านการวิเคราะห์จากคนรอบนอก มีเสียงคนรอบตัว เสียงคนที่อยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกัน หลังจากเรารู้แล้ว สิ่งที่สำคัญข้อที่ 2 คือเราต้องพัฒนา ตัวเองให้ไปอยู่ในขั้นที่พร้อม เพราะฉะนั้นคุณต้องทำตัวจากลำดับที่0ถึง10เนี่ย ให้พร้อม คุณต้องทำให้ถึง และไปยืนรออยู่ขั้นที่ 10 นะครับ หลังจากวันนั้นคือคุณอาจจะรู้ตัวแล้วว่าโอเค ฉันพร้อมและความสามารถฉันพร้อม เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปคืออะไรครับ คือการสร้างผลงานนะครับ ทุกข้อสำคัญหมด แต่ข้อที่ 3สำคัญมาก ต่อให้คุณจะมีข้อที่ 1 คือคุณรู้ตัวเอง คุณมีข้อที่ 2 คือคุณพัฒนาตัวเองมาพร้อมแล้ว แต่คุณไม่สร้างผลงานออกมา มันจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนะครับ เปรียบเทียบไปร้านก๋วยเตี๋ยวเลย ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนึง ข้อที่ 1 คือเรารู้ตัวเอง โอเค เรารู้แล้วว่าเรายังทำก๋วยเตี๋ยวไม่เป็น พอเรารู้ตัวเอง เราประมาณตนถูกแล้ว เราก็เลยไปเรียนคอร์สสูตรทำก๋วยเตี๋ยว เราก็ไปเรียนมา นั่นแหะคือการพัฒนาตัวเอง พอเราพัฒนาตัวเองเสร็จแล้ว เราทำน้ำซุปอร่อย เราทำก๋วยเตี๋ยวออกมาได้อร่อยเข้มข้นกลมกล่อมรสชาติดีมาก เราก็เหมือนคนที่มายืนอยู่บันไดความสำเร็จขั้นที่ 10 แล้ว เราก็รอแหละ ถ้าเราไม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายอ่ะ คุณประมาณตน คุณพัฒนาตัวเองได้แล้ว แต่คุณไม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จได้ไง ถูกไหมครับ การไม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายก็เหมือนคนมีความสามารถที่ไม่ได้ทำเพลงออกมา คุณอาจจะประมาณตนอยู่ตั้งนานไม่ศึกษา พอบางทีประมาณตนเสร็จแล้วศึกษา แต่คุณไม่ทำผลงานออกมา ศึกษาอยู่งั้นเลยไม่ทำสักที มันก็ไม่นำไปสู่ความสำเร็จขั้นสุดท้ายนะครับ เพราะฉะนั้น 3 ข้อนี้นะครับสำคัญมาก คุณอยู่ลำดับไหนนะครับ ตอนนี้ชีวิตคุณอยู่ลำดับไหนของ 3 ข้อนี้ บอกตัวเองให้ถูกนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการวางแผนมองตัวเองให้ออกพัฒนาตัวเองให้ได้ และทำผลงานออกมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าศิลปินคืออะไรนะครับ ทุกคนรู้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ 3 ข้อสำคัญในการเตรียมตัวก็นั่นแหละครับที่ผมบอกไป เอาไปเป็นมุมมองเล็กๆน้อยๆแล้วก็ลองเอาไปพัฒนาตัวเองดูนะครับ ผมก็ยังต้องพัฒนาตัวเองอยู่ทุกวัน ไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปท้อเรื่องหน้าตรงหน้าตานะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายแล้วเราก็ขายคุณภาพ เราขายผลงาน เราขายความสร้างสรรค์ของเราดีกว่าครับ ถ้าเราไปคิดว่าเราต้องสวยต้องหล่อเหมือนคนนั้นเหมือนคนนี้มันจะปิดประตูเราไว้ตั้งแต่ต้น สุดท้ายเราจะไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะเราคิดว่าเราไม่สวยเราไม่หล่อ คนเรามันไม่ perfect ทุกเรื่องนะครับ มองข้ามสิ่งที่เราอาจจะไม่ perfect เหมือนคนอื่นเขามองข้ามไปนะครับ แล้วก็ไม่ต้องคิดว่ามันคือชีวิตเราต้นทุนน้อยหรือว่าเราจะด้อยกว่าเขา ผมไม่อยากให้คิดอย่างนั้น ผมอยากให้คิดว่าหน้าตาเหมือนใบขับขี่ ที่คุณขับรถแล้วคุณมีใบขับขี่อะนะครับ คุณก็อาจจะง่ายเวลาคุณเจอด่านนะครับ แต่โอเค ฉันหน้าตาไม่ดี ฉันไม่มีใบขับขี่ก็ยังไงก็ฉันก็ขับรถได้ ฉันก็ไปยังจุดหมายได้ ถึงฉันจะไม่มีใบขับขี่ ฉันอาจจะไปยากกว่าคุณนิดนึง แต่ฉันก็ไปได้ ฉันก็ขับให้มันปลอดภัย ฉันทำความเร็วได้ ฉันก็มีรถดีๆขี่ได้นะครับ ผมอยากให้คิดอย่างนี้ แล้วคุณจะได้มีกำลังใจ แล้วก็จะได้ไม่ต้องท้อนะครับ ขอจบคลิปด้วยประโยคนึงนะครับ เป็นมุมมองของผมเองนะครับ สิ่งแรกที่สำคัญมากในทุกๆความสำเร็จนะครับ สิ่งเดียวที่ผมอยากให้ทุกคนคิดคือ คุณต้องคิดว่ามันเป็นไปได้ ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปไม่ได้เลย แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้กับเป็นไปไม่ได้นะครับ ถูกไหมครับ ถูกไหม ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปได้ มันจะมีโอกาสเป็นไปได้เสมอนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจแล้วก็ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจ ทักเข้ามาถามเข้ามาคุยกัน ใครมีปัญหาอะไรก็มาสอบถามผมได้มาคุยกันได้นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็อาจจะเงียบๆให้หายบ้างนะครับ สถานการณ์โควิดก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่มาให้ฟังกันแล้ว ขอโทษจริงๆนะครับที่ไม่ค่อยได้ปล่อยเพลงใหม่นะครับ ขอโทษจริงๆ ก็มีปัญหานั่นนี่นะครับ ติดภารกิจในชีวิตประจำวันนั่นนี่ก็เพลงใหม่ก็กำลังทำดนตรีเสร็จแล้วก็เหลืออัดร้องเดี๋ยวจะปล่อยให้ทุกคนได้ฟังกันปีนี้ผมรับประกันได้ฟังแน่นอนนะครับ ไม่ต้องรอถึงปีหน้านะครับ วันนี้ไปแล้วครับทุกคนครับ ขอให้ปลอดภัยจากโควิดครับ สวัสดีครับ